สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม วันนี้ พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับแม่แม่ครับผม โอ้วันนี้มาหาอ้อยนะครับแม่แม่สุดยากเลยนะครับผม สุดยากเพราะว่า มีแต่อ้อยรีดน้ำนะครับแม่แม่ครับผม มาแต่เช้านะครับผม อยู่กับ ก็ได้ไม่เยอะนะครับแม่แม่ได้อยู่ประมาณสองสามวันนี่นะครับผม ให้ผมตัดแล้วก็ให้หลานเอาขึ้นนะครับผม
ครับ
โอ้หลานมาช่วยนะครับผม เหนื่อยแล้วครับวันนี้เหนื่อยแล้วจะกลับบ้านแล้วเพราะว่าเรามาแต่เช้าเนาะ ก็หิวข้าวแล้ว เพราะว่าอากาศร้อนร้อนแม่แม่ครับผม ผมว่า วันนี้น่าจะตกนะครับผม ดูครับ หลานก็เจ็บขึ้นรถนะครับเพราะควรตัด เรียบร้อยนะครับผมอุปสรรคของเราวันนี้นะครับผมแม่แม่ครับผม เจอรังผึ้งเนาะแม่แม่ครับผม ตัดยังไม่เสร็จเลยนะครับผมเพราะว่าเจอรังผึ้งวันหลังก็จะมาตัดใหม่นะครับผม เพราะว่า รังผึ้งกลัว เขาตอดเนาะ เพราะว่ามันแย่งที่ของเขานะครับเนาะเพราะควรไม่ตัดไปใกล้นะครับผม เพราะว่ากลัวตอดเหมือนกันครับผม เบียร์บนลำหนึ่งล่ะ สูงๆเลยทั้งพูด ดูครับ โอ้ร้อนมากครับผมเก็บ อ้อยขึ้นรถก็ร้อนอย่างแรงเลยนะครับแม่แม่ วันนี้พ่อควรก็ รู้สึกดีใจแล้วครับผมได้หลายวันอยู่ครับผมสองสามวันอยู่นะครับแม่แม่ เพราะว่าทั้งกล้วยทั้งอ้อยนะครับผมเราหามาเรื่อยๆเนาะ มาตั้งแต่เช้านะครับผมก็ ห่อข้าวมากินด้วยนะครับแม่แม่ ห่อข้าวมากินด้วยเพราะว่า รู้ว่ามันหายากเราต้องเตรียมอุปกรณ์ของเรามานะครับผม เพราะว่า เราต้องกินก่อนนะครับผมกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะแม่แม่เนาะ เราก็ เดินทางนะครับผม ห่างจากบ้านมาประมาณสักสิบกิโลนะครับผมเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้บ้านก็ ไม่ค่อยมีเนาะแม่แม่เนาะ ดูครับ ก็ร้อนแล้วครับผม ร้อนมากเลย พ่อควรพ่อควรก็ดีใจแล้วดูแม่แม่ครับผม อ้อยนะครับผม ดูครับแม่แม่ ที่เรามาเอานะครับทั้งแบกไก่ ทั้งแบกไก่ทั้ง ก็ แบบหลังครัวเขาเนาะแม่เนาะ ถ้าไม่เราไม่เอาก็ไม่ได้เนาะแม่แม่เพราะว่า หายากนะครับผม ดูครับ เอายากมากเลยนะแม่แม่แบกก็แบกยากเนาะ ดูครับ ที่เหลือของพ่อควรนะครับผม ที่เหลือ ดูครับแม่แม่ครับ ก็เหลือเยอะอยู่ ดูครับโอ้พ่อควร ดูครับฝูงผึ้งนะครับแม่แม่โอ้พ่อควรไปเตะถูก ตอไม้นะครับผมดูแม่แม่ อุปสรรคของเรานะครับผมตัดไม่ได้นะ ตัดไม่ได้เราต้องรอพรุ่งนี้นะครับผมรอให้ เจ้าของเขามาเอา ผึ้งออกก่อนนะครับผมเขาว่าเขาจะไป กินนะครับผมเราไม่เอานะครับเราไม่เอา เพราะว่า เราไม่ ไม่ไม่ไม่อยากอยู่แต่ก็ไม่กินครับผมแม่แม่ครับผม ดูกับอุปสรรคของเราก็เหลือ สามกอนะครับผมอ้อยเนาะแม่แม่ครับผม พอควรเสร็จแล้วพ่อควรก็จะเดินทางกลับบ้านเลยเนาะแม่แม่ เพราะว่า จะรีบเอาหญ้าไปให้น้องพวงเงินด้วยมาแต่เช้านะครับผม วันนี้เรามาแต่เช้า ดูครับ อุปสรรคของเราทั้งแบกยากทั้ง ทั้งไกลเนาะ ครับเดี๋ยวเราก็จะพาหลานๆของเรานะครับกลับบ้านแล้วเพราะว่าเหนื่อยแล้วครับผมไม่ตัดต่อแล้ว ไม่หาต่อแล้ว เพราะว่า ก็ได้พอสมควรแล้วครับผม นี่ก็ประมาณห้าโมงเกือบเที่ยงแล้วนะครับผมโอ้ มาแต่เช้ายัง กำลังได้เจอนะ เพราะว่ามีแต่อ้อยรีดน้ำเนาะแม่แม่ บางครั้งเขาก็ จะรีดน้ำขายนะเขาว่า ดูครับ
ไปนั่งเสีย ไปเราก็อีกเนี่ย
ดูครับ
ต่อไปได้
โอ้โหหลานๆก็นั่งรอแล้วครับผม นั่งรอแล้วเตรียมที่จะกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปจอด จอดถาง ถางไฟเลี้ยวออกนะครับแม่แม่เพื่อเพื่อความปลอดภัยของ พ่อควรนะครับผมไปถางไฟให้เขาเห็นไฟเลี้ยวเนาะแม่แม่เนาะ จะได้ปลอดภัยทั้งรถทั้งคนเนาะแม่แม่ครับผม เพราะว่าถ้าไปอย่างนี้ไปไม่ได้นะครับผมเวลาเราจะเลี้ยว ก็มันก็บังนะดูครับแม่แม่ เราต้องเอาไป เอาไปทำข้างทางเนาะแม่ๆครับผมเอา เอาใบออก จะได้เห็นไฟเลี้ยวเนาะ ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องโพเงินด้วยเด้อแม่แม่แม่ครับผมกราบขอบพระคุณที่เข้ามารับชมในคลิปน้องโพเงินนะครับเด้อท้ายคลิปนี้พ่อควรก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ